ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 421 ยึดถือสัจวาจาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน อันที่จริงหลังจากที่หยวนชิงหลิงออกมา นางมีความรู้สึกแบบนี้จริง ฮ่าฮ่า เพราะอ๋องจี้ที่ไม่มีพระชายาจี้แล้วแท้ที่จริงก็เป็นได้แค่เสือที่ไม่มีเขี้ยวเล็บตัวหนึ่งเท่านั้น ธรรมดาสามัญไร้ความสามารถถนัดแต่หาเหาะใส่หัวรนหาที่ตาย แต่ฮ่องเต้กลับเอาแต่ปกป้องเขามาโดยตลอดให้โอกาสเขาครั้งแล้วครั้งเล่า หรือจะเป็นเพราะสถานะของลูกชายคนโต ที่เจ้าไม่ทำให้เรื่องนี้มันเอะอะวุ่นวายไปถึงในวัง ก็เพราะสาเหตุนี้ใช่หรือไม่หยวนชิงหลิงเอ่ยถาม ในดวงตาของหยู่เหวินเฮ่าเต็มไปด้วยความจนใจถูกต้องเพราะไม่ว่าเรื่องนี้จะใหญ่โตมากไปกว่านี้อีกสักแค่ไหนหรือต่อให้เจ้าต้องตายอยู่ในจวนอ๋องจี้จริงๆเสด็จพ่อก็จะไม่มีวันรับสั่งให้ประหารชีวิตเขาหรือแม้แต่ริบตำแหน่งอ๋องชินของเขาเป็นแน่ ความโปรดปรานรักใคร่ที่ฮ่องเต้จะทรงมีต่อใครสักคนเหตุใดจึงไม่ใช่การแสดงผลงานให้เห็นเป็นที่ประจักษ์หลักเขาไม่ปฏิเสธว่าเสด็จพ่อก็ทรงรักใคร่เอ็นดูเจ้าหยวนแต่ความรักใคร่เอ็นดูนั้นช่างมีอย่างจำกัดน้อยนิดเหลือเกิน แค่เจ้าหยวนไม่ยอมให้เขาแต่งชายารอง เสด็จพ่อก็ทรงพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที แต่เรื่องที่พี่ใหญ่ทำกลับมีผลลัพธ์ออกมาเพียงแค่นี้เอง อยู่เหวินเฮาเองก็มองออกมานานแล้ว ดังนั้นจึงไม่ได้รู้สึกเสียใจมากมายเกินไปนัก แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเจ้าหยวนวันนี้เขาไม่สามารถแม้แต่จะเข้าวังไปด้วยความมั่นใจเพื่อจะถามหาความยุติธรรมจากเสด็จพ่อได้ด้วยซ้ำในใจเขารู้สึกโกรธกรุ่นราวมีไฟลุกไม่รู้สึกผิดต่อเจ้าหยวนอย่างยิ่ง เขาถอนหายใจเบาๆต้องให้เจ้าทนรับความน้อยเนื้อต่ำใจแล้ว ข้าไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเลยแม้แต่น้อยวันนี้ได้เห็นเจ้าแสดงทักษะความสามารถจู่ๆข้าก็รู้สึกยกย่องชื่นชมเจ้ามากเจ้าห้าคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันกับข้าคือเจ้าไม่ใช่คนอื่นข้าสนใจแค่ว่าเจ้าดีต่อข้าหรือไม่คนอื่นไม่เกี่ยวสักหน่อย รอยยิ้มจางๆบนใบหน้ารอยนั้น นึกย้อนไปว่านับตั้งแต่ที่นางติดตามอยู่เคียงข้างเขามาดูเหมือนว่าจะไม่มีวันไหนเลยสักวันที่นางจะได้อยู่อย่างปลอดภัยสงบสุขกลับกันตอนที่อยู่ในจวนเจ้าพระยาจิง เขาอดยิ้มอย่างขมขื่นไม่ได้กับแค่เรื่องแค่นี้ก็ยังต้องรู้สึกขอบคุณ จวนอ๋องฉู่ดูคึกคัก มีชีวิตชีวาขึ้นมาไม่น้อย มีผู้คนหลั่งไหลเข้าออกไปมาอย่างไม่ขาดสายได้ยินกันว่าพระชายาฉูตั้งครรภ์เป็นครรภ์แฝดสามทุกคนล้วนพากันมาเยี่ยมเยียนอยากมาอาศัยบารมีในบุญภาวาสนานี้กันเสียหน่อย ก่อนหน้านี้มีอยู่หลายคนที่ไม่ได้มานั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะนางเคยดื่มน้ำจือจินมาก่อน นางที่ตั้งท้องแฝดสามแล้วต่อให้ยิ่งอ่อนแอมากกว่านี้สักเท่าไหร่แต่มีบุญภาวาสนาดีแบบนี้ไม่ว่าใครต่างก็อยากมาอาศัยบารมี ในความเป็นจริงมันไม่น่าจะเรียกว่าเป็นบุญแต่ถึงขั้นเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยก็ว่าได้ ไม่ได้เส้นลมปราณถูกทำลายจนตายไปยังไม่พอแต่กลับตั้งท้องได้อีก อีกทั้งไม่ใช่แค่คนเดียวแต่มีถึง3หรืออาจจะมีความหมายแฝงเป็นในว่าอ๋องฉู่คือคนที่ได้รับเลือกจากสวรรค์ การต้องทำตัวสนิทชิดเชื้อกับราชวงศ์รับของเยี่ยมเยียนทั้งน้อยใหญ่ไม่ได้ขาดหยวนชิงหลิงในช่วง 2-3 วันนี้จึงต้องแซงฉีกยิ้มจนใบหน้าแข็งค้างไปหมดแล้ว โสฟูก็มาด้วยเช่นกัน ยังคงเป็นเหมือนกับแต่ก่อนทุกประการ คือนำของขวัญชิ้นเล็กๆที่ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรไม่ได้สมหน้าตาฐานะผู้ให้เลยแม้แต่น้อยมาด้วยแต่ท่วงท่าที่แสดงออกนั้นช่างดูยิ่งใหญ่อลังการ แม้จะเป็นของขวัญที่เล็กกระจิริตเขาก็ยังเดินเข้ามาด้วยท่วงท่าอกผายไหล่ผึ่งทำราวกับว่าขนเอาสมบัติอันล้ำค่า หรืออัญมณีที่หายากมาเป็นหีบเป็นลังอย่างไรอย่างนั้น แต่กลับส่งไปให้แม่นมาสี่เขาละเอียดถี่ถ้วนอย่างยิ่งบรรดาของขวัญที่เขาเลือกดูประณีตอ่อนช้อยมาก แต่ส่วนใหญ่เป็นของเด็กสาวๆจะชอบใช้กันแม่นมสี่ก็ไม่เลือกที่รักมักที่ชังรับเอาไว้ทั้งหมด จากนั้นจึงมอบน้ำแกงชามหนึ่งหรือไม่ก็ขนมหวานชิ้นหนึ่งกลับไปโสฟูก็จากไปด้วยท่าทางที่มีความสุขอย่างยิ่ง3 วันต่อมามีตั๋วเงิน100,000 ตำลึงส่งมา เป็นตั๋วเงินที่ชูหมิงหยางกับพระชายาจี้ส่งมาให้ด้วยตัวเอง100,000 ตำลึงตั๋วเงินกองหนาๆกองละพันตำลึงวางตั้งเรียงรายอยู่บนโต๊ะท่วงท่าของชูหมิงหยางดูฮึกเหิมมากตอนที่เดินนำคนรับใช้กับพระชายาจี้เข้ามา นางแสดงท่าทีเย่อหยิ่งเย็นชาและภาคภูมิใจราวกับเป็นนายหญิงของบ้านก็ไม่ปาน100,000 ตำลึงนี้นางออกให้ 80,000 ตำลึงพระชายาจี้ออกให้10,000 ตำลึงส่วนที่เหลือคืออ๋องจี้เองที่เป็นคนโปะเข้าไปให้มันครบ ชูหมิงหยางไม่ได้พูดอะไรมากแค่พูดกับหยวนชิงหลิงประโยคเดียวว่าอย่าคิดว่าตัวเองแน่แล้วจะมาดูถูกคนอื่นเชียวล่ะ100,000 ตำลึงสำหรับข้าแล้วยังไม่คุ้มค่าที่จะพูดถึงด้วยซ้ำพูดจบนางก็เชิดหน้าที่ยังมีรอยแผลเป็นให้เห็นอยู่เหมือนเดิม แล้วเดินจากไปอย่างเย็นชา หยวนชิงหลิงได้ยินประโยคนี้ก็อดหัวเราะไม่ได้ พระชายาจี้ยังไม่ไป นางยังต้องกินยา ทุกวันนี้นางไม่จำเป็นต้องให้น้ำเกลือแล้วแต่เพราะไม่ได้มาหลายวัน นางจึงอยากมาให้หยวนชิงหลิงช่วยตรวจดูอาการให้รวดถือโอกาสคุยเล่นกับนางไปด้วยเลย นางตามมาด้วยทำไมหรือหยวนชิงหลิงถาม เพราะเงินเหล่านี้จะให้คนรับใช้ส่งมาแบบขอไปทีไม่ได้อ๋องจี้ก็ไม่มีวันมาด้วยตัวเองแน่นอนจะมอบให้ข้าเป็นคนรับผิดชอบส่งให้ชูหมิงหยางก็ไม่วางใจเพราะถึงอย่างไรนางก็ออกเองถึง 80,000 ตำลึง เจ้ายังออกให้ถึง10,000 ตำลึงเชียวหรือหยวนชิงหลิงถามด้วยความประหลาดใจทำไมเจ้าถึงต้องช่วยเขาด้วยล่ะ พระชายาจี้ยิ้มแย้มเพราะเงิน10,000 ตำลึงนี้ข้าคิดว่าเจ้าจะคืนให้ข้านะสิ หยวนชิงหลิงส่ายหน้าไม่ ตอนนี้ข้ามีเงินที่เก็บออมไว้ไม่มากแล้ว แล้วก็ไม่อาจไปขอเงินจากบ้านเดิมได้ตลอดด้วยเงิน10,000 ตำลึงนี้ เจ้าต้องบอกมาก่อนว่าทำไมเจ้าต้องออกเงิน10,000 ตำลึงนี้ให้เขาด้วย หยวนชิงหลิงถาม เพื่อที่จะมีชีวิตที่สงบสุขให้เงิน10,000 ตำลึงนี้ไปซะแม้ว่ามันจะเจ็บปวดใจทั้งยังไม่คุ้มค่าแต่ถ้าอย่างน้อยออกแรงสักหน่อยเขาก็จะไม่เอาแต่มาทำให้ข้าลำบากใจอีก พวกเจ้าสามีภรรยากลายเป็นอย่างนี้แล้ว มันยังจะมีความหมายอะไรอยู่อีกหรือหยวนชิงหลิงไม่เข้าใจจริงๆว่านางคิดอะไรอยู่กันแน่ ยังคงขาวซีดเผื่อสีอย่างมาก นางรวบมือเข้าไว้ด้วยกันถอนหายใจเฮือกหนึ่งแล้วพูดว่าอย่างไรชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ลูกสาวของข้าอยู่ในจวนอ๋อง ถ้าหากทำเพื่อลูกหยวนชิงหลิงก็เข้าใจได้การหย่าร้างไม่เหมือนกับยุคปัจจุบันที่เมื่อหย่ากันไปยังสามารถได้พบหน้าลูก ฮ่าฮ่า ถ้านางเลิกร้างไปจริงๆเกรงว่าจากนี้คงจะไม่ได้พบหน้าลูกสาวตัวเองอีกเลย ใจคนเราอาจแตกต่างกันแต่ความรักของแม่ที่มีต่อลูกนั้นล้วนเป็นเหมือนกันหมด หยวนชิงหลิงนับตั๋วเงิน10,000 ตำลึงแล้วยื่นส่งคืนให้กับพระชายาจี้เจ้าเอามันกลับไปเถอะ พระชายาจี้รับไปอย่างใจกว้างไม่มีอ้อมค้อมขอบคุณเจ้ามาก หยวนชิงหลิงมองดูนางเจ้ากลับมองโลกในแง่ดีมากเลยนะ เรื่องในวันนั้นถ้าพวกเราไม่ไป พอไปถึงเบื้องพระพักตร์เสด็จพ่อ เจ้าจะปลีกตัวออกไปได้จริงๆน่าหรือ พระชายาจี้ถอนหายใจเบาๆยาก เสด็จพ่อทรงเกลียดชังมนต์ดำประเภทนี้ทั้งยังให้ความสำคัญกับเจ้าและลูกในท้องของเจ้าด้วยตุ๊กตาตัวนี้ยืนยันได้ว่าหาพบในจวนอ๋องจี้จริงๆคนที่กล้าทำเรื่องอย่างนี้นอกจากข้าเขาแล้วก็ชูหมิงหยาง ถึงแม้ว่าเสด็จพ่อจะรู้ว่าไม่ใช่ข้า แต่ชูหมิงหยางกับเขายืนยันแบบกัดไม่ปล่อยว่าเป็นข้าเจ้าว่าใครจะเป็นแพะรับบาปในเรื่องนี้ล่ะ แต่ข้าเห็นว่าการวิเคราะห์ของเจ้ายอดเยี่ยมมากจริงๆนะหยวนชิงหลิงพูด พระชายาจี้ยิ้มอย่างชื่นชาเปล่าประโยชน์นั่นเป็นแค่การขู่ให้เขาตกใจได้เพียงชั่วครู่ไม่ได้ช่วยอะไรมากไปกว่านั้น แต่ข้าไม่เคยคิดเลยว่าพวกเจ้าจะไปช่วยข้าข้าแค่คิดจะไปหาพวกเจ้าเพื่อให้เป็นพยานให้พวกเจ้ารู้ว่าข้าไม่ใช่คนที่วางยาพิษพวกเจ้า อันที่จริงถ้าจะพูดว่าไม่มีวิธีแล้วโดยสิ้นเชิงก็ยังไม่ใช่ต่อให้สุดท้ายข้าจะลงเอยด้วยการต้องรับโทษแทน เสด็จพ่อก็ไม่แน่ว่าจะทำอะไรข้าอยู่ดีจะมีคนมากมายที่ขอร้องแทนข้าเพราะถ้าข้าเคราะห์ร้ายก็จะมีคนอีกหลายคนที่จะเคราะห์ร้ายตามไปด้วย หยวนชิงหลิงจ้องมองนางรู้สึกว่านางมีแววโดดเด่นเสียยิ่งกว่าอ๋องจี้เป็นสิบสิบ เท่า ที่แล้วมาอ๋องจี้มักจะดูถูกนางทอดทิ้งนางซึ่งคำนวณคร่าวๆแล้วนี่อาจจะเป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอ๋องจี้แล้ว หากในช่วงหลายปีมานี้ไม่มีพระชายาจี้อยู่เกรงว่าอ๋องจี้คงจะต้องประสบปัญหาที่ยากจะแก้ไขไปหลายต่อหลายครั้งไปแล้ว ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเถอะนะหยวนชิงหลิงก็ไม่มีคำพูดอะไรที่จะปลอบโยนนางได้ พระชายาจี้มองดูหยวนชิงหลิงแล้วพูดอย่างจริงจังว่าก่อนหน้านี้ที่ข้ามาเพื่อขอรับการรักษาจากเจ้า ทุกคำสัญญาที่ข้าเคยพูดไว้ถึงวันนี้ข้าก็ยังยึดถือสัจวาจานั้นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 422 ที่ตระหนี่ทีเหนียว อันที่จริงนี่นับเป็นครั้งที่3แล้วที่พระชายาจี้พูดเรื่องนี้ หยวนชิงหลิงตั้งใจจะขจัดความคิดนั้นออกไปจึงเปิดใจพูดกับนางทั้งข้ากับเจ้าห้าไม่ได้สนใจในตำแหน่งนั้นมากนัก ต่อให้มีวันหนึ่งที่เราต้องสู้กันขึ้นมา ก็จะไม่ใช่การทำเพื่อตำแหน่งนั้น แต่เพื่อปกป้องตัวเอง พระชายาจี้ไม่เข้าใจทำไมล่ะทำไมเจ้าไม่สนใจตำแหน่งนั้นทำไมเจ้าถึงต้องพูดจาโอ้อวดเช่นนี้กับข้าด้วย หยวนชิงหลิงมองนางอย่างจริงจังแล้วพูดว่าเป็นรัชทายาท เป็นฮ่องเต้มันมีอะไรดีล่ะ พระชายาจี้ถึงกับยืดเอวขึ้นนั่งตัวตรงจ้องมองนางตาเขม็งนี่เจ้าพูดจริงจังใช่หรือไม่ ข้าจริงจังมากหยวนชิงหลิงเอ่ยตอบ พระชายาจี้ตะลึงอึ้งค้างจนเซ่อไปเลยทำไมเจ้าถึงคิดว่าเป็นรัชทายาทเป็นฮ่องเต้ถึงไม่ดีล่ะอำนาจน่าสิใครไม่ต้องการอำนาจบ้างความคิดเช่นนี้ของพวกเจ้าไม่ใช่ว่าโง่งมไร้สมองไปแล้วหรอกหรือ หยวนชิงหลิงลูบท้องของตัวเองพลางถอนหายใจเมื่อเทียบกับอำนาจข้ากลับยิ่งหวังว่าครอบครัวของข้าจะได้ใช้ชีวิตที่ดีและใช้ชีวิตได้มีคุณภาพกว่านี้อีกสักหน่อยมากกว่า เดิมทีนางก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานวิจัยที่ตัวเองชอบทำทุกเรื่องที่นางคิดว่ามันมีความหมายชีวิตของนางเต็มไปด้วยสาระอันเปี่ยมคุณค่าอย่างแท้จริง ความคิดลักษณะนี้ได้ดำเนินต่อเนื่องมา20กว่าปีแล้วแม้ว่านางได้ข้ามกาลเวลามาอยู่ท่ามกลางศูนย์รวมของการแย่งชิงอำนาจแห่งนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย สนามแห่งการแย่งชิงอำนาจนี้เป็นสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่ดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาแข่งแย่งแข่งขันกันโดยไม่มีเหตุผล ในความคิดของนาง มันเป็นอะไรที่จิตป่วยสิ้นดี เหมือนกับพระชายาจี้ที่อยู่ตรงหน้านี้ล่ะ หากเจ้าห้าได้เป็นรัชทายาทพวกเจ้าก็จะได้มีชีวิตที่ดีแล้วไม่ใช่หรือหากวันข้างหน้าได้เป็นฮ่องเต้เช่นนั้นใครยังจะกล้ามาทำร้ายเจ้า หยวนชิงหลิงถามกลับเช่นนั้นทำไมเจ้าถึงอยากให้ความช่วยเหลือเจ้าห้าล่ะ แน่นอนว่าข้าต้องการหาทางออกให้ลูกสาวของข้าน่าสิข้าช่วยพวกเจ้าแล้วพวกเจ้าก็คงจะไม่ปฏิบัติต่อพวกนางอย่างเลวร้ายแน่พระชายาจี้เอ่ยตอบ ในวันข้างหน้าเขากลายเป็นฮ่องเต้ลูกสาวของเจ้าก็จะได้เป็นองค์หญิง ประการแรก เขาทำการใหญ่อะไรไม่ได้หรอก หากไม่มีค่าหลักก็เขาก็เป็นได้แค่คนไร้ค่าไม่ต่างอะไรกับท่อนฟืนท่อนหนึ่ง ประการที่สองไม่ว่าเขาจะเป็นรัชทายาทก็ดีเป็นฮ่องเต้ก็ดีเขาจะไม่มีวันปฏิบัติต่อลูกๆของข้าด้วยความเมตตากรุณาแน่เขาเป็นคนที่ไม่มีความละอาย ไม่มีความรักใคร่ให้กับครอบครัวทุกคนในสายตาของเขามีแต่หาทางใช้ประโยชน์เพื่อเส้นทางในอนาคตของเขาเมื่อลูกสาวโตขึ้น นางก็จะกลายเป็นแค่หมากตัวหนึ่งที่ถูกใช้ผูกมัดไว้รักษาอำนาจของเขายิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าตั้งแต่ต้นจนจบตำแหน่งองค์หญิงจะดูสูงส่งเหนือใคร เมื่อหาราชบุตรเขยมาแต่งกันไปก็ไม่อาจมีความสุขได้เท่ากับคนรักที่เป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาไม่สู้เป็นแค่จวินจู่ หยวนชิงหลิงได้ยินคำพูดเช่นนี้ของนางในใจก็อดรู้สึกเลื่อมใสไม่ได้ พระชายาจี้ช่างมองอะไรได้ทะลุปรุโปร่งจริง ฮ่าฮ่า ที่จะใช้หักล้างคำพูดของนางได้ถูกต้อง เจ้าบอกว่าการเป็นองค์หญิงไม่อาจได้เพลิดเพลินไปกับความสุขของชีวิตคู่เหมือนคนธรรมดาธรรมดาจำต้องอาศัยแบบแยกบ้านแยกเรือนกันเช่นนั้น หากในอนาคตเจ้าห้าได้กลายเป็นฮ่องเต้ มีสาวงาม 3,000 นางในวังหลัง ข้าต้องมาคอยปกป้องตำแหน่งฮองเฮาแห่งวังบูรพาตรงขาดคนร่วมเรียงเคียงหมอน พระชายาจี้พูดพึมพำมีอำนาจแล้ว เจ้ายังต้องการของพวกนี้อยู่อีกหรือ หยวนชิงหลิงหัวเราะมีอำนาจแล้วยังต้องกินข้าวอยู่หรือไม่ล่ะ พระชายาจี้จ้องนางตาเขม็งนี่มันจะเหมือนกันได้อย่างไรล่ะการกินข้าวเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ สำหรับข้าแล้ว การได้อยู่กับเจ้าห้าก็ถือเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานของข้าเช่นกัน ในตาของพระชายาจี้ที่จ้องมองมาเป็นประกายคมปลาบขึ้นกว่าเดิมเจ้าคิดเช่นนี้ได้อย่างไร หากในอนาคตเขาแต่งชายารองล่ะจะไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียใจหรอกหรือ ก่อนหน้านี้ข้าเคยบอกเจ้าว่าเจ้าสามารถไว้ใจเจ้าห้าได้แต่เจ้าต้องรู้จักปกป้องตัวเองด้วย อย่าได้มีอะไรก็ทุ่มเทออกไปจนหมดมิฉะนั้นสุดท้ายเจ้าจะมีจุดจบเหมือนข้าข้าคือบทเรียนจากความล้มเหลวในอดีตเจ้าเข้าใจหรือไม่ หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่าเข้าใจแล้วก็ขอบคุณในเจตนาดีของเจ้ามาก พระชายาจี้มองนางอยู่ครู่หนึ่งมีท่าทางหงุดหงิดเล็กน้อยจงเตรียมพร้อมสำหรับอันตรายในยามสงบเจ้าไม่รู้อะไรเลยสักนิดไม่ช้าก็เร็วมันจะทำร้ายเจ้าจนถึงตายได้เลยทีเดียว ตอนนี้เป็นเพราะความรักที่เจ้าห้ามีต่อเจ้าถึงได้ทำให้เจ้าลืมทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าคิดว่าความรักนี้จะอยู่ได้ยาวนานไปจนตลอดชีวิตหรืออย่าไร้เดียงสาไปหน่อยเลยคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะผู้ชาย ที่ด้านนอกประตูมีเสียงดังแว่วลอยมาเบาๆว่าพี่สะใภ้ใหญ่ข้าต้องขอหักล้างคำพูดที่ท่านว่าร้ายข้าเป็นครั้งที่สองแล้วล่ะ สรุปแล้วเจ้ามีความเกลียดชังต่อน้องเขยคนนี้มากขนาดไหนกันแน่ถึงต้องอยากทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยาให้จงได้ พระชายาจี้ถึงกับผงะหันไปมองทางประตู ก็เห็นเจ้าห้ายืนพิงประตูอยู่ด้วยท่าทางโศกเศร้า พระชายาจี้หน้าม้านขณะพูดว่า กลับมาแล้วหรือข้าไม่ได้ว่าให้เจ้าข้าแค่พูดว่าผู้ชายในใต้หล้านี้ล้วนเปลี่ยนแปลงได้ไม่ได้ว่าเจ้าเสียหน่อย อยู่เหวินเฮามองไปที่ส่วนนั้นของตัวเองถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่าพี่สะใภ้สงสัยว่าข้าไม่ใช่ผู้ชายอย่างนั้นหรือ พระชายาจี้โบกมือเป็นพันวันไม่ข้าไม่เคยพูดอย่างนั้นนะ เจ้าหมายความว่าอย่างนี้หรอกหรือ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้เสียหน่อย เรื่องยุให้รำตำให้รั่วในความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาหมายให้เขาแตกหักกันเช่นนี้เป็นอะไรที่ชวนกระอักกระอ่วนอย่างยิ่งจึงหาข้ออ้างว่าที่บ้านมีธุระที่ต้องรีบไปทำเห็นอยู่เหวินเฮาที่เดินเข้ามาด้วยสีหน้าหดหู่จึงพูดว่าเจ้าจะว่านางไปทำไมกัน อันที่จริงนางแค่มีเจตนาดีมาช่วยบอกช่วยเตือนให้ข้าระวังหมาป่าหางโตอย่างเจ้าแค่นั้นเองหมาป่าหางโตเป็นสำนวนภาษาปักกิ่ง แล้วพูดด้วยท่าทางโหดๆว่าเกิดเป็นคนทั้งทีมันต้องความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมีมโนธรรมหน่อยนะอย่างข้าน่าหรือเป็นหมาป่าหางโตเห็นอยู่ชัดๆว่าเป็นแค่หมาหางสั้น ทำได้แค่วิ่งวงเวียนอยู่รอบตัวเจ้ากับลูกๆในท้องของเจ้าส่งเสียงเห่าโฮ่งๆซ้ำไปซ้ำมาไม่ต่ำกว่า3 รอบ ตุ๊กตาหมีหรือ นี่เจ้าจะทำให้ข้าขำตายหรืออย่างไรกันจริงสิทำไมวันนี้กลับมาเร็วนักล่ะ ข้าจะต้องกลับมาดูว่าสุดท้ายได้รับเงินแล้วหรือไม่ อยู่เหวินเฮามองไปยังกองเงินกองใหญ่ที่อยู่บนโต๊ะแววตาทอประกายดูร้ายทั้งหมดนี้ล้วนเป็นของข้า แล้วพูดอย่างโกรธเคืองว่าถ้ากล้าแตะต้องแม้แต่ใบเดียวหลักก็ข้าไม่ยอมจบเรื่องกับเจ้าแน่แค่เศษเงิน2 ตำลึงของเจ้าในแต่ละเดือนมากเกินกว่านั้นเจ้าต้องออกใบเสร็จให้ข้า อยู่เหวินเฮาพูดโต้แย้งทันทีแต่เดือนนี้ข้ากลับที่ทำการปกครองแล้วต้องมีการเชื่อมสัมพันธ์ทางสังคมไม่น้อยเงินแค่2 ตำลึงมันไม่พอใช้หรอก ข้าจะให้เจ้าเองหยวนชิงหลิงเก็บตั๋วเงินทั้งหมดเข้าไปไว้ในแขนเสื้อเงินกองหนาๆทั้งกองย่อมเก็บเข้าไปได้ไม่หมด จึงเรียกทางหยางเข้ามา อยู่เหวินเฮารู้สึกว่านางช่างตระหนี่ทีเหนียวเสียจริงแต่ก่อนข้าจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ใช้ได้แบบไม่ต้องนับด้วยซ้ำมาตอนนี้ช่างหน้าน้อยเนื้อต่ำใจยิ่งนัก ในจวนไม่ว่าสิ่งใดก็ล้วนมีหมดอย่าติดนิสัยกลายเป็นคนฟุ่มเฟือยนักเลย เจ้าเองก็ใช่ว่าจะมีเพื่อนมากมายให้เชื่อมสัมพันธ์ทางสังคมเสียเมื่อไหร่คนที่ไปมาหาสู่ก็ไม่ใช่ว่ามีแค่กู้ซือ กับเหลิงจิ้งเหยียนหรอกหรือ ทำไมจะไม่มีอยู่เหวินเฮาไม่ยอมแพ้แล้วทีนี้ข้ามีเพื่อนมากมายเลยเชียวล่ะ ไม่เคยเจอหยวนชิงหลิงนั่งลงแล้วสวนมาทันควัน อยู่เหวินเฮาเหลือบตามองนางแล้วพูดด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อยว่านั่นเป็นเพราะเมื่อก่อนเจ้าเป็นที่น่ารังเกียจในสายตาคนอื่นจึงไม่มีใครอยากมาที่นี่ หยวนชิงหลิงยิ้มถ้าอย่างนั้น ตอนนี้ก็ไม่ได้น่ารังเกียจแล้วนี่ หรือไม่อยู่เหวินเฮาแนะนำวันนี้พาเจ้าไปพบปะกับพวกเขาสักหน่อยดีหรือไม่ หยวนชิงหลิงรู้สึกว่าเขาเหมือนจะไม่มีเพื่อนเลยเป็นเพราะช่วงนี้พอมีเวลาว่างเขาก็จะเอาแต่นอนอุดอู้อยู่ในบ้านไม่ไปไหน นอกจากกู้ซือกับเหลิงจิ้งเหยียนแล้วก็ยังไม่เคยเห็นใครไปมาหาสู่กับเขามาก่อนเลย โอ้ยังมีชาวเน็ตเฉินจิ้งถินถันอีกคนแต่นั่นก็อยู่ไกลกันมากไม่มีโอกาสที่จะได้เจอหน้ากันแน่นอน นางยิ้มพลางพูดว่าได้สิ อยู่เหวินเฮารีบเรียกสวีอีมาทันทีแล้วสั่งให้เขาส่งเทียบเชิญนัดหมายให้มาพบกันที่หอว่างเจียง จากนั้นก็เตรียมตัวออกไปทำเรื่องที่ต้องจัดการจู่ๆอยู่เหวินเฮาก็ถามขึ้นทันทีว่าจริงสิ เงินก้อนนั้นเจ้าวางแผนว่าจะใช้ทำอะไรหรือ หยวนชิงหลิงกลับห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาเดินตามหลังมาก็ได้ยินนางพูดว่าเปิดโรงเรียนแพทย์ ที่นางตระหนี่ทีเหนียวก็เพื่อจะประหยัดเงินไว้ทำสิ่งนี้นี่เอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ